บอกแล้วบัดนี้ให้เอาเบาที่สุดไอ้แสดงนี่น่ะ บอกให้เอานักๆจะได้บังคับอยู่อ้าวกองเชียร์ห้ามเข้าใกล้นะคะกองเชียร์กองเชียร์ให้ออกนะคะให้ออกจากสนามนะคะกองเชียร์ ค่ะกองเชียร์เชียร์ได้นะคะแต่ให้ออกจากสนามนะคะ ค่ะเส้นไม่ตรงไม่เป็นไรแต่ขอให้ไปถึงที่ อย่าใช้ขานะคะถ้าใช้ขา ไปถึงที่แต่ก็คือผิด เข้าใจไหมคะถ้าใช้ขาถึงคุณจะได้ที่หนึ่งก็คือผิดนะคะ ให้ใช้มืออย่างเดียว คนที่แพ้จะชนะที่หนึ่งนะคะถ้าคนไหนที่ใช้ขาเหยียบไป ของเราจะใช้แค่มืออย่างเดียวนะคะถ้าใช้ขาเหยียบไปอันนี้คือผิดกติกาคือจะไม่ให้เลยนะคะ รอบที่สองนะคะเมื่อกี้อ่านไปแล้วรอบที่สองนะคะจะมีของเวียงชัยเวียงป่าเป้าแม่ลาวขุนตาลแล้วก็แม่ฟ้าหลวงนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะรอบที่สอง ผู้ชายนะคะผู้ชาย รอบที่สองผู้ชายนะคะ เวียงชัยเวียงป่าเป้า แม่ลาวขุนตาลแล้วก็แม่ฟ้าหลวงค่ะ คณะกรรมการคะ ถ้าคนไหนใช้ขาถีบนะคะไม่ให้ผ่านเลยนะคะ ผิดกติกานะคะใช่ไหมคะผิดกติกาค่ะเพราะว่าเราก็สงสาร คณะกรรมการด้วยนะคะเพราะว่าในการมาทำเนี่ย เขาก็สละเวลามาเหมือนกัน
มีเมสฟ้าหลวงเนี่ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างอื่นใช้ได้หมดนะคะใช้มือใช้ตัวได้ยกเว้นขาห้ามผิดนะคะถ้าผิดคือผิดกติกาทันทีเลยนะคะ ใช้หัวโขกก็ได้คณะกรรมการบอก แล้วจะเป็นนายกของปากกอดำใช่ไหมรับผิดชอบใช่ไหมหัวโขกนะถ้าหัวโขก <laughs> ถ้าหัวโขกเฉยๆนะ ค่ะสลับข้างนะคะรอบนี้ อยู่ตามช่องหรือเปล่าคะอยู่ตามช่องไหมค่ะอยู่ตามช่องค่ะอำเภอเมือง ไปแล้วเนาะอันนี้ของ รอบที่สองนะคะรอบที่สอง เวียงชัยยกมือขึ้นค่ะ รอบที่สองค่ะ ดูหน่อยเวียงชัยเวียงชัยคณะ นักกีฬาค่ะ นักกีฬาค่ะสลับด้านนะคะรอบนี้ไปอยู่ด้านนู้น เวียงชัย เวียงป่าเป้า แม่ลาว ขุนตามแล้วก็ แม่ฟ้าหลวง ตอนนี้นะคะจะอ่านรายชื่อแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ รอบที่สองเนาะใช่ไหมคะรอบที่สองนะให้อยู่ตามที่อ่านนะคะ เวียงชัยค่ะ เวียงชัยยกมือขึ้นเวียงป่าเป้า ลาหูยะละเนาะมาเฮล่าลาหูละเอโบยา แม่ลาวค่ะ แม่ลาวนี่ตะโกนหรือเปล่ามาเฮล่า โอเค ขุนตาลค่ะ แม่ฟ้าหลวงค่ะครบแล้วนะคะ คณะกรรมการถ้าพร้อมยกมือด้วยค่ะ ที่อ่านไป ของผู้หญิงเคร่งครบนะคะเตรียมเลยนะคะผู้หญิง ผู้หญิงเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มอีกแล้วเพิ่มซ้ายเพิ่มขวาจังเลยเมื่อกี้ไปเห็นแข่งนี้ไม่หนุกเนาะเลยไม่อยากแข่งเนาะรอบนี้เห็นเขาเล่นเลยสนุกเลยอยากแข่งด้วย ค่ะ ห้ามใช้ขานะคะใช้มือใช้ตัวใช้หัว โขกได้ถ้าใช้หัวโขกนายกประกอบทำชัดได้ นะคะห้ามใช้ขานะคะห้ามใช้ขาใช้มืออย่างเดียวค่ะ ต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้นะคะ ดูด้วยนะคะ ต้องให้ถึงเส้นชัยเลยนะคะ คณะกรรมการดูด้วย ค่ะ ตัวเองอย่าช้า ตัวเองค่อยไปค่อยๆก็ได้ แต่ให้ไปถึงเส้นชัยนะคะ ค่ะ ให้ไปถึงเส้นชัยนะคะ เอ้ยรู้สึกว่าท่านผอ.ของ ค่ะไม่ไหว <laughs> ใครจะช่วยถ้าไม่ไหวใครจะช่วยผอ.ช่วยไหมคะ